ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะเพิ่งซื้อมาใหม่ๆนะคะสกุชชี่ทั้งหมดนี้นะคะซื้อมาจาก <coughs> ร้าน Selena_Squishy Shop นะคะงั้นเราไปเริ่มดูสกุชชี่ชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกก็จะเป็นปังยาวนะคะนี่ค่ะ slow มาก คือชอบ ค่ะชิ้นที่สองนะคะก็จะเป็น ปังไม่
ปังอะไรนะ
อะไรล่ะเดี๋ยว ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะคะ ค่ะ
อันนี้เป็น Jumbo Bus Bun นะคะ
ใช่ค่ะนี่
slow มาก แต่ตรงนี้มันเป็นแบบเนี้ย
มันไม่เห็นอ่ะ
นี่เนาะเห็นไหมอ่ะ
เห็นยัง
นี่ เห็นไหม
โอเค ชิ้นที่สองก็จะเป็น
ค่ะต่อไปชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่3
ชิ้นที่สามใช่ไหม
ใช่
จะเป็นไอศครีม คือของพวกเรามารวมกันเลยนะคะ
slow แต่ตรงนี้มันจะหลุดเนี่ยสายมันอะเนี่ย
ใช่ค่ะมันจะหลุดตรงนี้ค่ะเพิ่งต่อค่ะ
แล้วก็มีตรงเปิดตรงหัวมันตรงนี้ด้วยนะคะ
เปิด
นี่ค่ะ
ตรงไหนเปิดตรงไหน
เปิดนี่
มันเปิด
รอบเลยค่ะพังมาก
นี่นะคะ
เละค่ะ
ไม่ค่อยพังไม่ใช่หรอ นี่ เดี๋ยวฉีกขาดเลย สโลมาก คือชอบมากคิดว่าเป็นไอศครีมแบบเป็นโคนนะอยากกินก็เป็นโคนอยู่แล้วโอ้ย
ต่อไปชิ้นที่ 4นะคะ
ที่สี่นะคะ
เป็น mini panda bun นะคะ
โบชมพู
โบชมพูนะ slow มาก
เอาออกมาจากถุงก็ได้
นี่ค่ะ ตั้งใจออกมา โอ้นิ่มมาก ชอบมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะชิ้นต่อไปก็จะเป็นมินิ แพนด้านะคะ
บัน
ใช่ค่ะมินิแพนด้าไวคือจำชื่อไม่ได้นี่ค่ะ ไม่มีโบนะคะตอนนี้เราก็กำลังหาซื้อโบแดงอยู่อะ
แบบหน้านิ่งหน้านิ่ง หน้าเป็นยังไงหน้านิ่งนะคะหน้านิ่ง
หน้านิ่งอันนี้ล่ะได้หน้ายิ้มเหรอ
หน้านิ่งเหมือนกัน
ก็หน้านิ่งก็หน้านิ่งแล้วบอกว่าหน้ายิ้มทำไม นี่นะคะถอดมาจากถุงแล้ว คือสโลว์มากชอบมากเลยชิ้นเนี้ย คือนุ่มอะนุ่มมาก คิดว่าเป็นอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือสโลว์มากเลยอะชอบมาก นี่ จะให้ดูข้างหลังนะคะ ให้รีวิวแล้วจะเอามาบีบทำไมอะเนี่ย นี่ชอบมาก ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่
ห้าไม่หก
ไม่
ชิ้นที่หกค่ะ
หก
อันนี้เป็นชิ้นที่ห้านะ ชิ้นที่หกเป็นอะไรนะ
ค่ะ
มินิบัสบัน
เออ หน้ายิ้ม
หน้ายิ้มนะคะ สโลมาก
โฟกัสไปที่หน้า
จะ
<laughs> เรามีของแท้ชิ้นเดียวคือชิ้นที่7นะคะ นี่ลูกหล่อ
นี่ค่ะ
สโลว์มาก น่ารักด้วย
ด้านหลัง
ต่อไปชิ้นที่ 7นะคะ
เสร็จแล้วนะคะ
นี่ค่ะมังปอลิลาคุมะ นี่นะคะแถบ
ตรงนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
ตรงนี้มันขาดคือเพื่อนนะคะทำขาดค่ะ เนี่ย นี่นะคะขาดมากเลยอะ คือซื้อมาต้อง190เลยนะคะ ขาดแค่เล็บเพื่อนเนี่ยนะคะ นี่สโลว์มาก
เดี๋ยวเพื่อน
มีผู้
มีแต่สโลว์ทั้งนั้นเลยนะคะ
นี่นะคะ นี่สโลว์มากๆ
หอมด้วย
อันนี้ก็กลิ่นแรงไปหน่อย
รอยนิ้วเลยค่ะ บีบจนเป็นรอยนิ้ว
ข้างหลังอะสโลว์
แต่มันจะ
ข้างหลังสโลว์มากขออภัยนะคะเมื่อกี้ ข้างหลังสโลว์อะ
เป็นรอยนิ้วค่ะ รอยนิ้ว
<laughs>
อันนี้ก็เป็นรอยนิ้วเหมือนกันค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปเราก็จะไป อะไรล่ะ รีวิวสลามนะคะ คือเราจะมารีวิวอะไรล่ะ สลามค่ะ บ๊ายบาย
บาย
จุ๊บจุ๊บ